ไอ้ป้าคือมวนเถอะ ปีผู้ไทยไหม
ปาดสุดยอด
สุดยอดมากครับ
คือกลิ่นอายของ ของเสียงแคนเสียง
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมบ๊อบบี้ดีสมาช่องนี้ไม่มีอะไรครับ
สวัสดีครับผมตูนบริสลามครับ
สวัสดีพี่น้อง น้าแอดก็มา
ผมว่าแล้วช่องผมไม่มีอะไรเลยครับ มันไม่น่าติดตามเลยนะ
น้าแอดมาทำไมครับ
มาเพื่อพี่น้องประชาชน
น้าแอดรถครับ
กดแหลก
ถามคุณหน่อยครับคุณเมกกี้
ครับ
คีย์บอร์ดคุณนี้เป็นเป็นยี่ห้ออะไรครับผมไม่รู้เลย
Roland
เฮ้ยมีอันอยู่บอกว่า
เอ็กซ์ พี เอส สิบ
อ๋อคีย์บอร์ด
ใช่ใช่ใช่
นี่ละ Roland
ก็คือยี่ห้อนี้มันเป็นยี่ห้อของเกมนะครับก็คือ เอส พี เอ ก็คือเป็น PlayStation ใช่ไหมครับ
เอาแปลไป แปลไป
แปรจ้าแปร
แปลจ้าตีเอาไปก่อนครับ
เอา
เออ
เอาเอาแปลจ้าเอาไปเรื่องไปเล่า เอาเป็นเพลงนะ เดี๋ยวเพื่อนสิว่าเอาหลอกเอียงเข้ามาเลย
ยัง ยัง
เอามันคือซ่อนกันนะ
เอียงส่วน
อ๋อมันถวยซื้อดอกบ่แม่นส่วน อ๋อมันเป็น มันแบบเป็นหน้าจอซ้อนกันใช่ไหม
หน้าจอมันซ้อนกันนะนะ
คอยพ่ออยากต้องการในผู้ใดเบิ่งน้ำไปเลยคอยก็ได้เห็นสอน
เพิ่นห่วงขี้ครับมันมันมีขี้ครับ
แปล แปลเจ้า ช่างแปลเปลี่ยนผัน ก่อนเราเคยรักกันผูกสัมพันธ์ไม่ จะหารักแม้ จะแปลนั้นคงไม่
ผมขอเล่น ผมขอเล่นกับคุณสักตัวหน่อยนะครับ
เรารักกัน
โน้ตโน้ตตัวเดียวก็ได้ผมขอกดครั้งเดียวก็ได้นะครับ
อะไร น้องพี่เลยมาเปลี่ยนแปลอะไรเลย
เอามันก็ มันก็ไม่เป็นเสียงแคนวะ
ไป อยู่ไว้ เจ้านั้นแปล เปลี่ยนใจ แปลจะรักใครเออ
อันนั้นมันสองเพลง
เอาบอกเจ้ารู้หรือหรอ
รู้หรอกว่าน้องไม่เคย
ผมถนัดแต่สแควตแผ่นนะครับ
ตัดสินใจ
เออคือไอแล้วมันเนี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ก็เลือกเอา
ผมเป็นโควิด
ผมถอยก่อนเลยนะครับ
จะรักพี่ หรือน้องจะรักเขา แล้วแต่ใจ ของเจ้าพี่ไม่ว่า อะไร พี่คนไม่หล่อเหมือนกันก็ คน ไปแต่รักจริงเราจะบอกให้ไม่สนใจ ก็ช่างแปล
สุดยอด
มาทางนี้ครับ
ป้า ทุ่มมันเถอะ ปีผู้ไทยไหม ป้าสุดยอด
สุดยอดมากครับ
คือกลิ่นอายของ ของเสียงแคนเสียง
แม็กกี้ครับ
ซ้อมโดยไม่ได้นัดหมายครับสุดยอดมาก
เคยไปออกรายการที่สปอร์ตใช่ไหม
ไม่เคยซ้อมด้วยกันเลยนะครับ
นั่นแหละแม็กกี้จำพี่ไม่ได้
เจ้าได้จำผมว่าได้ไหม เจ้าจำผมว่าได้ไหม
จำได้จำไม่ได้ยังไงเนาะ
หาว่าเนาะ
เจ้าไปร้องเพลงอันนั้น เออ นั่นแหละ พัฒนาฝีมือเป็นทุกอย่างครับคนนี้ถือว่านุ่มโจคน
จวดจวดกันยังบัดล่ะ
ว่าเป็นอย่างเดียวครับ
ยัง
ว่าเป็นตัวท่าแตกครับ
เฮ้ย
เอาจวด
โอ้เอาทำนี่
เอาลอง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 ไล่พอสมบัติได้บ้าง
สมบัติสิมล่าดู
หืออะไร
เอารถไฟรถไฟ
ไล่พอสมบัติเอารถไฟ อ่า เอามือมือท่อมแม่
อ้าว
เออ
นี่แหละครับบรรยากาศคนมาเห็นกันมาก
โอ้เนื้อเตาง่อย
ผมโจ มาจากต้นนะครับพี่น้อง เราเป็นคนดีมีความคิดความอ่านดีพี่น้องใจมานี่
เอ
จวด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 
อแต่อยู่น้ำกันกับหมูได้ยินเสียงแค่นปานนี้ไหมเพิ่นบ่ได้โป๊ะเป็นต้นเป็นตูปานนี้เชีย
โอ
แต่มีแต่บ่ายแต่คีย์บอร์ดนี่บ่ได้ยินเสียงเป็นบ่เอาเนี่ยอยู่น้ำกันบ่ได้ยินเสียงแค่นจังซี่เชีย
้
พี่กับพ่อเรียนได้อยู่
โอ
คุณน่ะ
้
ได้เพื่อทุกอย่างนะครับเป็นแรงบันดาลใจเด้อพี่น้องเด้อคนบางคิดอยู่นี่
ธรรมดาตัวนี้ ความสามารถพยักอรุณบ่ธรรมดา
ว่าสามารถจริงๆครับ
เฮ้ย มา
เอ่อทีมงานแมวล่าเฮาบ่ได้มีแต่ว่า อ่าน้องแม็กกี้มองมาเห็นหุงนะครับผม Indy Smiles กับพี่กลางด้วยกันครับ
ที่การใช้ครับ
หำใส่กันบ่ได้มาหลายปีแล้วครับ
เอ้ยโมเมนโมเมนทองก็ใส่บ่ได้ปีนี้บ่
บอกเลยว่าเสียงบ่ดีแต่ว่าแอวบ่เคยแพ้ผู้ใดแม็กกี้
โอ้คือได้นักร้องเจ้า
อ่าเสียงไม่ดีแต่แอวไม่เคยแพ้ใครแน่นอนนะครับส่วนนักโทษนี่ก็พิการคือกัน
พิการอย่างอีก
ใจบ่ความเจ็บอันนี้ส่วนน้องตองนี่พิการแน่นอน
พิการอะไร
น้องตองฝากช่องกับช่องพี่หน่อยครับ
ครับช่องสายซูม Official ครับ
ตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
คนที่ คนติดตามประมาณ
คนคนมี
น่าจะหมื่นกว่า
ครับ
พิการวะนี่
แต่ถ้าคน
คน
คนคนที่ติด
เออครับอันนี้อาจารย์คนที่เพิ่นมาคุ้มนะครับอาจารย์สอนล่ามนะครับผม เอาก็เงียบ <laughs> บ่มีบ่มีหงบ่มีเหอกันเลยฝืดเลยอ้วนฝืดเลยอย่างว่า อย่างว่า
กำลังเพิ่ง TikTok อยู่ไหม
บ่มีหงบ่มีหือบ่มีมุกตุงแฉบตุงแฉอย่างเลย นะครับฝากติดตามซองน้องชายนะครับน้องตองสายซูมนะครับ
ผมเกือบ
อันนี้ก็เกียบพิการครับไฟซอดบางอย่างเป็นมัน
เกือบแล้วเมื่อกี้
ฝนตกนะครับ
ช่วยพอเป็นมัน
สมควรพิการแล้วย่ำจับกล้องนะบ่จับดีๆหรอก
อาจารย์กลับจังไดครับนี่ อาจารย์กลับจังไดครับนี่
น้องเมื่อกี้เนาะ
อันอันนี้ทุงเสียนะครับขอบคุณมาก <laughs> ทุงเสียทุงเสียนี่มาจากบ้าวเอกรัตนบุรีครับนี่
หาตอนนั้นเองซุ่มเข้าไปเซ็กซุ่มเข้าไปหาสเต็กกระดอกกระเดีย กูนี่อยู่หน้าเวทีหลายๆแต่กูมาซูมกูแน่
เออ
เขาว่างามเขาเกิดดูแล้วกูนี่กี่ให้เพราะตายก็ให้กูเกิดแน่
โอ๊ตว่า
เว้ยแต่ว่าแต่กูจะจับกล้องตายเอาแต่กูดอก
ศูนย์แล้ว
ศูนย์เลย
ว้าไอ้นี่ใช่ไหมเตียนอุกอังเอ้าสามอนี่วะ
เออนี่ละนี่ละอุกนี่ละ มันย่ำไหนก็ย่ำนั่นก็เลยลองเพลงลองว่าตายคอแหบแหงนะรู้ว่าไปสู้มาแต่คนบ่ได้ลองมันจะไปสู้เอาอหย่างกระดอกกระเดียเนาะคนเนาะ
โอ้แต่
เฮ้ย เฮ้ยอันว่าได้ศูนย์เนี่ย
เออ
น้องเมื่อกี้กันว่าความศูนย์เนี่ยมันโอ้เอาอีดีเลย
แหมมันจะดอกใครกับศูนย์เบิดละ
โอ้ก็ธรรมดาเนาะคนงามเนาะไผสิบ่สนขนาดเฮาเฮาก็ยังมาคนงาม
อืม
เออไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ผู้สาวปากแหว่งแต่งได้กับบ่งาม
พามพาม
แต่ประเด็นนั้นมันขั้นได้เคลียร์เลยวะ
ยัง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 
ตอนนั้นไม่เคลียร์นะ
เออ
มันเป็นมันเป็นดราม่าไปเลยนะ
ถ้าคนเลี้ยงช้างกับนีโน่ไปเจอกัน
เออ เออมันเป็นอะไรจะแสดงว่าโทนี้ไม่ดูอีกอันนี้ใช่ไหมนี่ยังไม่รู้อีกเหรอ
อะไรจะเกิดขึ้น
ผมไม่รู้นะผมจริงๆ
อันนี้คือจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เอาเรื่องจริงนะผมไม่
นะ
คนเล่นช้างเราเพิร์น Official
เออช่องทำที่ช่องเดี๋ยวโทนจะไปชี้แจงเรื่องนี้เอง
แล้วกระเป๋าคีย์บอร์ด
ไม่รู้จริงเหรอ
เออ ผมไม่รู้จริงนะ
นะครับ
ยังมาได้อีก
อินดี้สบาย
<laughs>
เอามือมือท่อมแม่
เออ นี่แหละครับบรรยากาศคนมาเห็นกันมาก
โลกเนื้อเตาง่อย
หนุ่มโจ มาจากต้นนะครับพี่น้อง เราเป็นคนดีมีความคิดความอ่านดีพี่น้องใจมื้อนี้
เอ
จวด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 
อ แต่อยู่นำกันก็บ่ได้ยินเสียงแค้นบัดนี้แม่เพิ่นบ่ได้เป่าเป็นต้นเป็นตูบัดนี้เที่ย แต่มีแต่บ่ายแต่คีย์บอร์ดเนี่ยบ่ได้ยินเสียงแม่นบ่เอาครับผมเนี่ยอยู่นำกันบ่ได้ยินเสียงแค้นจังซี่เที่ย
พินกับพ่อเล่นได้อยู่
โอ
คุณน่ะ
้
ได้เบิดทุกอย่างนะครับเป็นแรงบันดาลใจเด้อพี่น้องเด้อคนเมืองคิดอยู่นี่
ธรรมดาตัวนี้ ความสามารถพยักอรุณบ่ธรรมดา
อุ้ย มาโอ้ เอาเอามื้อนี้